สวัสดีครับ พบกับผม Sran_U Channel นะครับ วันนี้ผมก็มา solo rank กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Veres นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เกมนี้เราเล่นเป็นตำแหน่งของ offlane นะครับ ก่อนอื่นผมจะเปลี่ยนเป็นรองเท้าก่อก่อนนะครับเพราะว่าเจอ
ระวังป่าด้วย สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Omen นะครับเกมนี้ ต้องเปลี่ยนเป็นตีกายภาพนะครับ
อยากชนะเหรอ ฝันไปเถอะ
สำหรับ Omen นี่เป็นตัวที่แบบว่าเก่งนะครับ
ระวังป่าด้วย
แต่ว่า Veres ก็พอจะสู้ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องใช้ step แล้วก็ใช้ passive ในการปั่นนะครับ
มาวัดกันหน่อยสิ
ปั่นให้โดน Omen นะ เอาสองก่อนนะว่ายังไง ตายนะเพื่อนตายนะ เอาว่ายังไงเรียบร้อย
ดีมาก
เราพยายามเคลียร์ creep นะครับ
อ่อนหัด
เคลียร์ creep ก่อนนะครับ แล้วก็เก็บมังกรเล็ก เพื่อที่เราจะได้รวยกว่านะครับ ถ้าเราสู้ 1-1 กับเขาเนี่ยยากมากเลยนะครับ ที่จริงเราเป็นตัวที่แพ้ทางเขาด้วยนะ กลับก่อนนะครับ
สู้ข้าไม่ได้หรอก
เคลียร์ wave ก่อนค่อยกลับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เราก็ไม่มีอะไรนะครับต้องถ้าเราพยายามเคลียร์
ถอย
creep ก่อนแล้วเราก็เดินเกมได้นะครับ
โป๊กศัตรูไปก่อน
ซึ่ง Veres เนี่ยจะเคลียร์
ถ้ากล้าก็เข้ามา
creep ได้เร็วนะครับ ใช้ passive ในการปั่น creep ก็เกือบจะตายหมดแล้วครับ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
เราต้องเล่นเชิงกับเขาก่อนนะครับ ต้องปั่นให้โดนเขาด้วยนะ เวล4ก่อนนะเพื่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอา ก็กด2นะครับ เราต้องรอให้ skill 2เขาหมดก่อน ปั่นไปอีกโอเคเขาจะเอากับเราจริงเหรอ เอาจริงเหรอปั่นได้นะได้นะได้นะ
Defeated an enemy.
เกาะเข้าหมดแล้วนะครับ ถ้า skill 2 โอเมนหมดก็คือ เขาก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ
ฝันไป
เก่งที่ skill 2ของเขานี่แหละครับ มันจะทำให้เขาถึกมากนะครับ เราก็แค่รอจังหวะให้ skill 2เขาหมดแล้วเราค่อยสวนเขาก็ได้นะครับ
ไป
จังหวะนี้ผมมาเติมกลางนะ มันดักโอเมนอยู่ครับ
สนาม
เอ้ามาแล้วเรียบร้อย เจอเราก็ดักด้วยเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ เราเคลียร์เลนเสร็จก่อนแล้วก็สามารถดักหรือว่าไปเติมเกมก็ได้นะครับ
ซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
เราก็ขึ้นมาเคลียร์ creep ก่อนนะ เคลียร์ wave ก่อน เคลียร์ wave เสร็จผมก็จะเติมนะ เติมกลาง
An enemy has been defeated.
แต่นี่มัน4 นาทีแล้ว เดี๋ยวผมว่าจะเอาป้อมสักหน่อย
มาวัดกันหน่อยสิ
ไม่ได้นะครับ ป่าเขาขึ้นมานะ ผมจะเก็บมังกรรอนะครับ มังกรเล็กรอ เราจะได้เก่งแล้วก็รวยมากขึ้นนะครับ
สู้ข้าไม่ได้หรอก
เฮ้ยลาดเลยไม่ได้ไม่ได้ เขาก็ไม่ค่อยกล้ายุ่งกับเราแล้วนะครับ
ป้องศัตรูไปก่อน
เพราะว่าเขาโดนเราโซโล่ไป2 รอบแล้วนะ เราก็เติ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มกลางนะครับ เพราะว่าเราเคลียร์ก่อนนะ
อยากชนะเหรอ ฝันไปเถอะ
มีสิทธิ์ที่จะเติมกลางหรือว่าดักเขาก็ได้ เอา
หลบไปแม่จะเดิน
แหลมไม่โดน ตีไม่โดนนะ ปั่นได้ปั่นโดนอยู่
โจมตีป้อมก่อน
พยายามปั่นให้โดนนะครับ ปั่นไปข้างๆโดนนะ โดนนะ เรียบร้อยครับ ถือว่าปั่นแรงนะ เอาแหลมเหรอเพื่อน ดูไม่โดนนะ
แน่จริงก็เข้ามาสิ
เฮ้ยได้เกี่ยวโดน อย่างนี้รอความตายนะครับ
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
เพราะว่า อันติเข้าหมดแล้วนะ เราบวกกลางนานเกินนะครับ ไม่ได้นะ ต้องอ้อมเอา เดี๋ยวโดนล็อกตายนะครับ เลือดเราไม่พร้อมนะ ป้อมแตกนะครับ เดี๋ยวเราเก็บป่าเข้ามาได้กับเมจก็ถือว่าคุ้มกันอยู่นะ
สนามรบ ก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
แหลมแหลมแหลมแล้วเพื่อน ว่ายังไง โอ้ เจอผลักติดกำแพงนะครับ น่าจะได้แล้วนะ ผมมีฟิกอยู่ครับแต่ว่า
หลบไปแม่
ป่าเราแล้ว
ไม่อยากจะเข้านะ ผมเพราะไม่มีอันตีออกด้วย
ถ้ากล้าก็เข้ามา
กลัวเข้าไปแล้วออกไม่ได้ รอดักอยู่ครับ มาหรือเปล่า
รวมตัว
ไม่มีใครมาเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบน ล็อกป่าเราไม่ไหวนะ มันเริ่มถึกแล้วนะครับ โอเมน
กลิ่นของชัยชนะ
เราต้องกลับมาเคลียร์คลิปก่อนนะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
หลังเราก็แตกไปเรียบร้อยแล้วนะ
สนามรบ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
ก็เหมือนบ้านหลังที่สอง
โอเมนขึ้นมานะผมเห็นอยู่
รวมตัว
ว่ายังไงนะครับพี่
ตายซะ
ไหวปะเนี่ยตีอยู่ตี โอ้เพื่อนไม่มาเลยนะไม่น่าไหวนะครับ เฮ้ยมันอยู่คนเดียวมาดีเพื่อน
แม้จะเดิน
มาหน่อย ตีอยู่ตีอยู่เฮ้ย มาดีเข้ามา ปั่นตีโอ้ไม่น่าจะใช้อันตีเข้าเลยนะครับเอา
ลามาตกลง
ตายด้วย โอ้ หลังจากตายป้อมก็แตกนะครับดาร์กก็เสีย ไม่คุ้มเลยนะครับ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เฮ้ยกลางกลางกลางก่อนเรียบร้อยป้อมแตกด้วย
ป้อมในของเรา
กาลี
ถูกโจมตี
กันบ้านไม่ได้เลยเลยเนี่ย เฮ้ยมีดว่าไงแหลมกับเพื่อน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เสียดาร์กแค่ทีเดียวนะครับป้อมแตกเลยนะ เฮ้ยเยอะเยอะ ไม่ได้นะเข้าไม่ได้นะเพื่อนเขารอซ้อนอยู่ เขาน่าจะเล่นกับเราอยู่เฮ้ยเล่นกับเราเหรอ ซับเราก็ไหวนะ
ป้อมในของเรา ถูกโจมตีโจมตี
ว่ายังไงล่ะเพื่อนว่ายังไงล่ะ เท่ากับเราเท่ากับเรา เฮ้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
กันคลิปก่อนนะครับตอนนี้
สู้ข้าไม่ได้หรอก
เมดเราพามาอย่างเงี้ยเรียบร้อยดีครับ เฮ้ยมากันก่อนทันเร็ว
รวมตัว
ตอนนี้เราจะเอาดาร์กก็ไม่ได้นะเนี่ย ผมพยายามเคลียร์คลิปอยู่นะ ทีมเรามันไปตายก่อน เฮ้ยเมนว่าไงเพื่อนว่าไงไม่ได้นะเนี่ยถอยก่อนเพื่อน
แน่จริงก็เข้ามาสิ
ดันคลิปเอา
ถอย
ตอนนี้เราต้องดันให้สูงนะครับ
ถ้ากล้าก็เข้ามา
ถอย
เพราะถ้าแพ้ไฟมาก็ อาจเข้าจะจบบ้านไม่ได้นะ
An enemy has been defeated.
อุ้ยสวยอยู่นะ
ถอย
ผมจะเอาล่างครับ
ถอยก่อน
สนามรบก็เหมือนบ้านหลังที่สองของข้า
ไม่น่าจะทันนะ ทีมเขาน่าจะลงมาละไม่งั้นเขาก็ไปเอาดาร์กนี่แหละ
แน่จริงก็เข้ามาสิ
คือตอนนี้ทีมเขาหายหมดนะโอเมนมาแล้วครับ
ศัตรูกำลังโจมตี Dark Slayer
เขาจะเอาดาร์กนะ เพื่อนไปดูให้อยู่ ป่าเราไปดูให้อยู่นะครับ อย่าเข้านะเพื่อน
มาวัดกันหน่อยสิ
ไม่ได้นะเฮ้ยเข้าไปทำไมอ่ะ
ถอย
เยอะนะนั่นน่ะ4-1
An ally has been defeated.
เรียบร้อย เฮ้ยไม่น่าจะไหวนะครับ
ถอย ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันได้ดาร์กแล้วด้วย โอ้ โยนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวตีมาก่อน ต้องฟิกนะ ไปตามเลยเหรอ โอ้ป่าเราไม่น่าเข้าไปโยนเลยนะครับเมื่อกี้
สู้ข้าไม่ได้หรอก
คือ 4-1มันยังไงมันก็ไม่ไหว แครี่เข้า2ตัวด้วยเข้า
An ally has been defeated.
GG เอา โดนเก็บไปอีกโอ้ไหวปะเนี่ย เอ้าเหลือ2-5นะครับตอนนี้
ของเรากำลังถูกโจม้ตี
โอ ย ได้ปะเนี่ยโอเคได้มา1ได้อีก1โอ้ยเรียบร้อยครับ ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกมนี้ก็แพ้ไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะผม ได้ MVP นะครับดาวมันลดนะ ก็ไว้เกมหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ